สวัสดีครับ จากช่องเด่นวาไรตี้นะครับ วันนี้ จะมารีวิวนะครับ <laughs> ของ เพื่อนจาก ชลบุรีนะครับ เอ่อเพื่อนเรา ไอวี่หญิงแสงนะครับ มีน้ำจิตน้ำใจส่ง ส่งน้ำพริก เห็นว่าน้ำพริกเอ่ออะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาแกะดูนะครับ ส่งของ บริการนิ่มซี่เสงนะครับขนส่ง ซึ่งนิ่มเนี่ยก็อยู่ที่ ต้นตอก็อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยแหละครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะแกะดูเนาะครับ เห็นว่าส่งมาเมื่อวานนะครับส่งมาเมื่อวาน ส่งมาเมื่อวานวันนี้ถึงเลย บริการได้รวดเร็วทันใจมากครับ นิ่มซี่เสงขนส่งซึ่งไอ้บริษัทขนส่งเดี๋ยวนี้มีให้เลือกเยอะนะครับ แล้วแต่สะดวกกันนะครับ เปิดมาแล้วครับชั้นแรกเจอ กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับนะครับ ปิ้ง อันนะ อันนี้เอ่ออืม มีหนมด้วยเอ้า โอ้โหยี่ห้อครับ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวอ่านก่อนเด้อ ของฝากจากเมืองไทย ไอวี่หญิงแสงอ๋อ เนี่ยครับเพื่อนครับ ทำส่งนอก เห็นเห็นว่าทำส่งส่งต่างประเทศนะครับเนี่ยครับแต่ก็ มีน้ำจิตใจส่งมาให้เพื่อนๆก็เห็นว่าเออ ให้ไปหลายท่านนะครับ ก็ เพื่อนๆใน YouTube แล้วคุกกี้สิงคโปร์อ๋อนี่ชื่อคุกกี้ส่งสิงคโปร์นะครับ อืมน่ากินนะเนี่ยหน้าตาเดี๋ยว คุกกี้สิงคโปร์แล้วก็ อันนี้คือเดี๋ยวนะเดี๋ยวอ่านก่อนเนาะอืมช่วยอ่านหน่อยสิครับ ของฝากจากเมืองไทย พริกตาแดงอ๋ออันนี้นะพริกตาแดงครับอือหือ ที่เรียกน้ำพริกตาแดงก็คงเป็นเพราะว่ากินแล้วมันคงเผ็ดแหละ แสบหูแสบตาร้อนน้ำหูน้ำตาไหลตาแดงอะไรคงจะประมาณนี้อันนี้คิดเองนะครับ ไม่รู้ไม่รู้ว่าใช่เปล่า ขอบคุณมากนะครับอันนี้อันนี้คือ โอ้โหอันนี้เผาแมงดาน้ำพริกเผาแมงดาอือหือ อันนี้น้ำพริกเผาแมงดาเท่าไหร่เนี่ยเป็น ไม่เป็นกิโลเลยเลยเนี่ยร่วมกิโลเลยมั้งหรือครึ่งโลไม่รู้นะ เอ๊ะร่วมโลเลยมั้งเนี่ย อืม โอ้โห กินกับผัก อันนี้ อันนี้เหมือนทอฟฟี่นะครับคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ มีมีถั่วเป็นอัลมอนด์เลยเป็นถั่วเป็นอะไร เดี๋ยวดูก่อนอ๋อเอะอันนี้ <laughs> อันนี้ไม่บอกยี่ห้อแฮะ อืม เหมือนเป็นทอฟฟี่ครับเป็นอ๋อ เหมือนน้ำตาลอ้อยมั้งเนี่ยเนาะ อืม ครับ <laughs> อืม น้ำพริกน่ากินกินกับผักนะครับผักแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆแม่ ส่วนนี้ขนมกุ๊บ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  คุกกี้สิงคโปร์นะครับ อืม อันนี้ก็อร่อยซื้อเขาแพงด้วยเนี่ยอืม เอ่อส่วนน้ำพริกแมงดาเนี่ยน้ำพริกเผาแมงดานี่ก็จะ ลำพังคงกินไม่หมดหรอกครับเดี๋ยวก็จะแบ่ง <laughs> เดี๋ยวจะแบ่งไปให้ พวกที่รู้จักกันอีกนะครับ เอ่อ แบ่งไปให้คนรู้จักกันแล้วก็ จะเอาไป แบ่งไปที่ทำงานมั่งครับ ช่วงเขากินกลางวันกัน ครับเพราะที่ทำงานเขามี มีทำมีมีทำกับข้าวเป็นบางวันนะครับ เผาแมงดาเพราะเยอะเยอะเกิน ลำพังเรากินไม่หมดหรอกแล้วก็เผื่อแผ่ไปให้คนอื่นต่อนะครับ <laughs> ขอบคุณมากเลย สวยแล้วก็ยังรวยด้วยน้ำใจนะครับไอวี่หญิงแสง ขอบคุณมาก ขอบคุณหลายๆ อืมอันทอฟฟี่ <laughs> ชิมก่อน อืม มันน้ำอ้อยแล้วเนี่ย เอ๊ะ หอมกะทิแฮะ หอมกะทิ อืม อืม นึกว่าจะแข็งไม่แข็งนะครับกรอบ กรอบอร่อย อืม คือพอเรากัดกรอบๆไปเนี่ยปรากฏว่าไป ไปเจอถั่วมันก็จะหอมถั่วครับ หอมถั่วอีกชั้นนึง อืมเข้าใจทำแล้วเนี่ย <laughs> อร่อยอร่อยครับ <laughs> กิโลนึงเหรอ
กินกับไอ้นี่อร่อยเลยอะไรนะหน่อไม้
อันนี้กิโลเลยมั้งเนี่ยเนาะเว้ย
นั่นแหละ
กิโลนึงเนาะ
น้ำพริกน้ำพริกให้เป็นถุงให้เป็นกิโลไปเลยนะคะ
กิโลเลยเดี๋ยวพี่เด่นจะไปแบ่งเขา
ขี้เกียจมาแพ็ค
จะไปแบ่งเขาด้วย
ไม่ได้ขี้เกียจหรอก อยากให้หนึ่งกิโลอ่ะเออไม่อยากให้เป็นกระปุกอยากให้หนึ่งกิโล
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะไปแบ่งเขาแล้วก็ไอจะไปให้ที่ทำงานกินด้วยแล้วก็จะไปแบ่งคนที่เชียงใหม่แล้วก็จะไปที่พิจิตรด้วย
ไม่ได้ยินพี่เด่นปิดไมค์
วันศุกร์เออวันศุกร์หน้าพี่เด่นไปพิจิตรก็จะแบ่งไปให้เขาด้วย
พี่เด่นปิดไมค์พี่ไม่ได้ยิน
อ้าว
เดี๋ยวลงแป๊บหนึ่ง
อ๋อใช่ใช่ อืม เดี๋ยวจะไปแบ่งเขา หลายที่เลย ให้ที่ทำงานกินแล้วก็ไปให้คนที่เชียงใหม่ที่รู้จักกันแล้วก็ จะไปพิจิตรด้วย
อืม
ไปให้คนแก่กิน
ไปพิจิตรด้วย
อืม ครับโอ้
พอกิน
เดี๋ยวลงไป
ย
หรือเปล่าเธอกิโลเดียวอ่ะไม่น่าพอสั่งเพิ่มไหมสั่งเพิ่ม
พอพอเนี่ยพอ คนละนิดละหน่อยแบ่งปันกันต่อแบ่งปันต่อ
ได้ได้
ของดีจากชลบุรีถ้าต่อไปใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ
ใครบอก
เนี่ยครับยี่ห้อ
ใครบอกส่งของดีจากชลบุรี
<laughs> อ๋อ
ของแบรนด์เนมของไอวี่
อืม ของฝากจากไทยแลนด์นู่น
ของส่งออกนะคะโอท็อป
อืมสินค้าท็อปพริกตาแดง
โอท็อปไอวี่
โอ้ดีเนาะ
ไอวี่ส่งออกอเมริกานะคะ
นั่นน่ะสิ อันเนี้ยอร่อยเนี่ย ตอนแรกเห็นอยู่ใน เอ่อในซองนึกว่ามันจะแข็ง แต่ไม่แข็งอะเนาะกรอบ
อันนี้เป็นของราชบุรีนะคะ
กรอบกรอบ หอมหอม
ของราชบุรี
หอม
กิโลละร้อยยี่สิบ
อืม หอมอ่ะแล้ว
ทำค่ะเจ๊สาวของไอวี่มีแบรนด์น้ำพริกเอ๊ะขายของกันเจ๊สาวค่ะ ไอวี่ส่งออกนะคะ
อันเนี้ยอร่อยครับอันเนี้ยอร่อยมากนึกว่าแข็งแต่มันไม่แข็ง
ไอวี่ส่งออก
นึกว่าแข็งแต่ไม่แข็งอ่ะกรอบอร่อย
น้ำพริก ไอวี่ส่งออกน้ำพริกค่ะเจ๊สาวแล้วก็ไอวี่ส่งออกเส้นขนมจีนนะคะยี่ห้อไอวี่เอง เส้นขนมจีนอบแห้งนะคะ
มีไอดีไลน์เลยครับ
ส่งออกทั่วโลกเลยค่ะเจ๊สาวอยากได้อยู่เยอรมันนะคะเดี๋ยวไอวี่ก็จะไปเที่ยวเยอรมันนะคะกับพี่ส้มนะคะเดี๋ยว
อืม
สั่งได้นะคะหรือว่าจะส่ง ดี เอช แอล ให้ก็ได้นะคะพี่
<laughs>
อันนี้ไอวี่ก็ส่งออกไปให้แอดมินกินนะคะ
อร่อยอร่อย
แอดมินช่องไอวี่ได้กินหมดครบทุกคนหรือยังไม่รู้
ทุกคนเลยเหรอ
มีใครที่ยังไม่ได้
อืม อันนี้อร่อยอ่ะหอมหอม มันหอมถั่วด้วย
ไม่แข็งใช่ไหมฟันไม่หักใช่ไหม
ไม่แข็งกรอบ อ่ะ กรอบ นึกว่าจะแข็งแต่ไม่แข็ง เอ่อ
นัดกับพี่ส้มว่าจะไปเดือนมิถุนา
ว้าย เอ่อส่วน ไอ้ส่วนน้ำพริกนี่นะครับน้ำพริกนี่ก็จะ ก็จะเอาเอ่อ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อผัก ไปหาซื้อผักกินกับผักข้าวสวยร้อนๆอร่อยแน่ครับแต่ว่าให้มาเยอะมากให้มาเยอะจน คงต้องแบ่ง แบ่งไปให้หลายๆที่นะครับไปให้หลายบ้านเนาะทั้งพิจิตร ไปให้คนที่พิจิตรแล้วก็คนเชียงใหม่แล้วก็พวกที่ทำงานนะครับก็จะได้รับ อานิสงส์จากช่องไอวี่หญิงแสงนะครับทั้งนั้นเลยครับ ก็ เอ่อ ไอวี่ก็ให้มาก็ให้พี่เด่นมาเนาะให้พี่เด่นมาพี่เด่นก็ให้ต่อไปนะครับก็ ดีครับ ส่งต่อกันไปนะครับน้ำจิตน้ำใจนี้ อืม ก็เดี๋ยวตอนกินก็จะ มา รีวิวแล้วก็จะมารวมกันเนาะอีกครั้งนึงครับ ว่ารสชาติ ของส่งนอกนะครับของส่งนอกของ export นะครับจะเป็นยังไงนะครับเนาะ อืม ขยันมากเลย <laughs> ขยันมากครับ โค้ชวีเราเนาะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปหาผักหาผักหาอะไรมาครับ ก็ แกะกล่องวันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จสมบูรณ์ครับ ขอบคุณมากที่รับชมแล้วก็เดี๋ยวก็จะต่อด้วยการ เอ่อมาชิมนะครับมาชิมเนาะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อ่าครับก็ วันนี้จะมา ลงมือ เอ่อ ชิมน้ำพริกนะครับ <laughs> จริงๆกินมา สองสามมื้อละแต่ว่า วันนี้จะ ทำเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว <laughs> รีบไปซื้อผักอะไรมา ซื้อผักแล้วก็ มีต้มไข่นะครับต้มไข่เอ่อ ผักผักก็มีเอ่อเดี๋ยวสักครู่นะครับ เอ่อผักก็มีนะครับ ถั่วพลูนะครับ แล้วก็เอ่อกระเจี๊ยบนะครับ แตงนะครับ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ อืม จะกินเทียบดูว่าระหว่างน้ำพริก เผาแมงดากับ น้ำพริกตาแดงนะครับน้ำพริกตาแดง อันไหนกินกับผักสดจะ อร่อยกว่ากันนะครับ แล้วก็มีไข่ <laughs> ก็กินข้าวเหนียวนะครับกินข้าวเหนียว อันนี้อันนี้ตาแดง อืมเดี๋ยว นี่ดีกว่า ตาแดง อืม จริงๆเราจิ้มแบบนี้ก็ได้ นี่แมงดา อันนี้เผาแมงดานะครับ อืม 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 กินกับถั่วพูนะครับ อืม แมงดา
ทาพื้นทาพื้น
<laughs>
อะไรที่ใช้เขาแล้วไม่ได้ดั่งใจเราก็ต้องทำเอง
ช่องช่องคู่จิ้นกำลังขึ้น
ช่วงนี้ไอเนี่ยมันเป็นกระแสเนาะ อะไรนะนมหมูปั่นอะ สูตรหนึ่งอะ
<laughs> ช่องคู่จิ้นกำลังขึ้น
มันมีนานแล้วแหละ
ได้ยินเสียงเจ้าของช่องไหมครับ <laughs> ไอวี่กับ นานา เอ่อ ดูแล้วอ่ะลองดูแล้วนะครับกินกับผักสดเนี่ย ส่วนตัวชอบรสชาติของ น้ำพริกตาแดงนะครับตาแดงอยากกินกับผักสดอร่อย แต่ก็อย่างว่าเนาะปลาคายปลามัน อย่างแมงดามันจะ กลิ่นก็จะแรงหน่อย อย่างแมงดาน่าจะกินกับสะเดาแล้วก็ปลาปิ้งนะครับ น้ำพริกแมงดานะ น่าจะโอเค ส่วนผักสดเนี่ย ผักสดพวกนี้ น่าจะกินกับ น้ำพริกตาแดง เข้ากัน ส่วนตัวนะครับ แต่ว่าทั้งสองอย่างมันก็อร่อยคนละแบบเนาะ อร่อยคนละแบบ คิดว่าอย่างนั้น ส่วนพริกตาแดงเนี่ย กินไข่ต้มนี่โอเคอยู่แล้วครับ อร่อยเข้ากันจังเลยครับ ตาแดง โอเคครับวันนี้ก็ ก็กินกินแต่ไม่หมดนะครับ ก็ได้ข้อสรุปแล้วน้ำพริกตาแดงนี่กินกับผักสดอร่อยอร่อยมากเลย ของแม่ไอวี่นะครับของไอวี่ ส่วน เอ่อ เผาแมงดาเนี่ย น่าจะกินกับพวกสะเดาแล้วก็ปลาปิ้งน่าจะเข้ากันนะครับแต่ทั้งสองอย่าง โอเคเลยครับก็ขอขอบคุณ ขอบคุณโค้ชวี่นะครับไอวี่หญิงแสงนะครับช่องไอวี่หญิงแสง คน สวย รวยความสามารถนะครับ มากด้วยน้ำใจนะครับก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ ครบถ้วนสมบูรณ์ทั้ง ตอนที่แกะกล่องของฝากนะครับแล้วก็มา ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับก็อร่อยคนละอย่างครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ